โอ้ยซื่อสวัสดีครับเพื่อนๆยินดีต้อนรับเข้าสู่ DaNe Channel สวัสดีเราก็มาอยู่กับคลิปข่าวอัปเดตซุบซิบของลางดาวกันอีกแล้วนะครับ โดยข่าววันนี้เนี่ยบอกเลยว่าเซอร์ไพรส์มากเพื่อนๆ ซึ่งเนื้อหาในคลิปเนี่ยผมก็จะมีพูดรวมข่าวเก่าที่ยังไม่ได้อัปเดตให้กับเพื่อนๆไปด้วยเลยนะครับ แต่บอกเลยว่าข่าวล่าสุดของวันนี้เนี่ยเป็นอะไรที่เด็ดจริงเพื่อนๆ ถ้ามันเป็นตามที่ออกมานะ อันนี้ผมบอกไว้ก่อนนะ เพราะว่ามันยังไม่ได้ confirm นะครับสำหรับในข่าวนี้นะ เหมือนว่าจะทำให้ลูกพี่ไปนอนเนี่ยหุ้นขึ้นไปในตัวด้วยนะ แต่ก่อนที่เราจะเข้าสู่เนื้อหาคลิปของวันนี้ครับ ผมขอย้ำอีกที ย้ำทุกรอบนะครับว่าข้อมูลทั้งหมดนี้เป็นสิ่งที่ผมเก็บรวบรวมมาเท่านั้น อาจจะเกิดขึ้นจริง หรืออาจจะไม่เกิดขึ้นเลยก็ได้นะครับ เพราะฉะนั้นเพื่อนๆอย่าเชื่อทั้งหมดนะ ฟังเอาสนุกก็พอนะครับ เพื่อความสบายใจของตัวเพื่อนๆเอง แล้วก็ความสบายใจของตัวผมด้วยนะ ก็ถ้าเข้าใจตรงกันแล้วเดี๋ยวเรามาดูเนื้อหาของวันนี้กันเลยครับสำหรับข่าวหลักของคลิปในวันนี้เนี่ยก็คือตัวละครแจกเพื่อนๆ แต่ตัวละครแจกที่ว่าเนี่ยไม่ใช่อาเชอร์นะครับ จะเป็นตัวละครต่อจากอาเชอร์ ใครที่ได้ดู live stream เวอร์ชัน3.4 ไปแล้วนะครับ จะเห็นได้ว่าทีมงานเนี่ยเขามีออกมาบอกด้วยนะ ว่าปีนี้เนี่ยจะมีตัวละครแจกอีกหนึ่งตัว นอกเหนือจากอาเชอร์นะครับ แต่ตัวที่จะมาเป็นตัวอะไรเนี่ยทีมงานเขายังไม่ได้บอกไว้ เหมือนว่าทีมงานเนี่ยเขาอยากจะให้เป็นเซอร์ไพรส์ครับ แต่เซอร์ไพรส์ที่ว่าเนี่ยหลังจากข่าวที่ออกมาวันนี้เนี่ย <laughs> มันจะเป็นเซอร์ไพรส์ที่อยู่ไหมนะ ก็ใครที่ไม่ค่อยติดตามข่าวเนี่ยน่าจะเซอร์ไพรส์แหละ แต่ถ้าเกิดใครที่ติดตามข้อมูลล่วงหน้าแบบนี้นะครับ ก็อาจจะไม่เซอร์ไพรส์เท่าไหร่ แต่ก็ถือว่าเป็นข้อดีนะครับ เพราะว่าเพื่อนๆเนี่ยก็มีโอกาสได้เตรียมตัวมากกว่าคนอื่นนะ โดยในตอนแรกนะครับ ตัวละครที่หลายคนคาดว่าจะเป็นตัวแจกต่อจากอาเชอร์เนี่ยก็คือ Lancer ครับ ใช่ครับ Lancer อีกหนึ่งตัวละครจากซีรีส์ Fate เพื่อนๆ เพราะตอนช่วงอัปเดต patch 3.4 นะครับ ผมไม่มั่นใจเหมือนกันว่าวันไหนนะ เหมือนมันมีข่าวอัปเดตมาเพิ่มเติมครับว่าตอนนี้เนี่ยตัวเกมนะครับมันมีข้อมูล Lancer อยู่ในระบบเพื่อนๆ แล้วประเด็นคือข้อมูล Lancer ในระบบเนี่ยมันไม่ใช่ข้อมูลที่อยู่ฝั่งตัวละคร NPC ทั่วไปนะ แต่ว่าข้อมูล Lancer เนี่ยมันถูกบันทึกไว้แบบเดียวกับตัวละครอื่นๆ ที่เป็นตัวให้เราเล่นครับ ก็บอกเลยว่าจุดนี้เนี่ยมันเลยทำให้ Lancer เนี่ยมีโอกาสเป็นตัวละครที่สามารถเล่นได้เนี่ยสูงขึ้นแบบมากๆนะ ซึ่งเอาจริงๆตอนแรกที่ผมเห็น Lancer ในไลฟ์โปรโมท patch 3.4 นะครับ ผมยังคุยเล่นกับเพื่อนผมเลยรู้ป่ะ บอกว่าเนี่ย โอ้โห Lancer ปั้นโมเดลมาซะสวยทำดีขนาดนี้เนี่ย ผมว่า Lancer เนี่ยน่าจะเป็นตัวให้เล่นนะ น่าจะไม่ใช่ NPC ธรรมดาเฉยๆนะครับ แล้วปรากฏว่ามันก็เหมือนว่าจะเป็นตามนั้นจริงเพื่อนๆ บอกเลยสำหรับแฟน Fate อย่างผมนะครับ ถือว่าเป็นอะไรที่ฟินมากนะ อ๋อใช่แล้วก็อย่างหนึ่งถ้าใครลองสังเกตดูนะครับ ไอ้ตู้ collabo Fate เนี่ยเขาพยายามย้ำบอกตลอดนะ ว่าระยะเวลาของตู้มันอยู่ถึงตอนไหนเนี่ยยังไม่มีกำหนดปิดเพื่อนๆ มันเลยเป็นจุดที่ผมว่ามันแปลกมากนะครับ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราต้องมารอดูกันครับ ว่าในอนาคตตู้ collabo นะครับซีรีส์ Fate เนี่ยมันจะมีตู้เพิ่มนอกเหนือจากอาเชอร์แล้วก็ไซเบอร์หรือเปล่านะครับ แล้วเผลอๆไม่แน่ อาจจะมีตัวละครที่มามากกว่า Lancer ก็ได้ ใครจะไปรู้นะ อ๋อใช่แล้วก็อย่างหนึ่งที่ผมว่าเราอาจจะต้องรอดูก่อนเนี่ยก็คือเนื้อเรื่อง collabo เพื่อนๆเดี๋ยวเราต้องมารอดูครับว่าเนื้อเรื่อง collabo เนี่ยมันจะจบเลยหรือเปล่า หรือว่ามันจะเป็นเนื้อเรื่องปลายเปิด ซึ่งถ้าเนื้อเรื่องมาจบเลยเนี่ยตัวละครที่น่าจะมาเพิ่มก็น่าจะเป็นตัวละครที่อยู่ในเนื้อเรื่องเท่านั้นนะครับ น่าจะไม่ใช่ตัวละครนอกเหนือจากนั้นนะ แต่ถ้าเป็นเนื้อเรื่องปลายเปิดนะครับ ก็บอกเลยว่าอาจจะมีลุ้นตัวละครตัวอื่นได้อีกนะ อ่ะโอเคก็ในส่วนของ Lancer เนี่ยก็จบไปนะครับ ตรงนี้ <laughs> ผมก็พูดเยอะนิดนึงนะ บอกเลยว่าผมเนี่ยโคตร hype เพื่อนๆ <laughs> สำหรับข้อมูลนี้นะครับ แต่ข้อมูลเด็ดของจริงเนี่ยไม่ใช่ Lancer เพื่อนๆ เพราะบอกกันเลยว่า Lancer เนี่ยกว่า Lancer จะมาเนี่ยผมเชื่อว่าน่าจะอีกพักใหญ่เลยนะครับ เพอๆเนี่ยอาจจะมาหลัง 3.6 ด้วยซ้ำอาจจะเป็น 3.7 หรือว่า 3.8 นะ ต้องมารอดูอีกทีครับ แต่ข้อมูลอีกอย่างหนึ่งของวันนี้เนี่ยก็คือตัวละครแจกที่ทีมงานเขาพูดถึงว่าจะเป็นตัวแจกอีกหนึ่งตัวของปีนี้ นั่นก็คือ ต้านเหิงร่างใหม่เพื่อนๆ What the บอกเลยผมเห็นปุ๊บนะ ผมแบบเฮ้ย เดี๋ยวนะ ทีมงานเขาจะแจกต้านเหิงร่างใหม่เหรอ ทีมงานเขาจะกล้าแจกจริงๆเหรอ เอาจริงตัวละครต้านเหิงเนี่ย ถ้าใครที่ไม่รู้นะครับ ตัวละครตัวนี้เนี่ยเป็นตัวละครยอดนิยม เรียกได้ว่าติดตัวละคร top tier ของผู้เล่นคนจีนเลยก็ว่าได้นะ ที่มีคนเปย์กันแบบมหาศาลมากนะครับ ทีมงานเขาจะยอมลดรายได้ของตัวเองขนาดนี้จริงๆเหรอ เพราะนอกเหนือจากเป็นตัวละครยอดนิยมในจีนแล้วนะครับ ถ้าใครที่จำกันได้ข้อมูลของต้านเหิงร่างใหม่ที่หลุดมาก่อนหน้าเนี่ยเขาว่ากันว่าต้านเหิงเนี่ยจะเป็นตัวละครสายโล่เพื่อนๆ แล้วประเด็นคือทีมที่ต้านเหิงจะไปอยู่เนี่ยมันจะเป็นตัวละคร sustain best in slot ของทีมลูกพี่ไปนอนครับ นั่นก็เป็นอีกเหตุผลหนึ่งเลยนะ ที่ต้านเหิงร่างใหม่เนี่ยคนน่าจะรอเปิดกันเยอะนะครับ แต่ทีมงานเขาจะแจกเพื่อนๆ <laughs> ทีมงานเขาจะแจก บอกเลยมันดูไม่ make sense น่ะไม่ make sense เลยจริงๆ ก็บอกเลยว่าถ้าทีมงานเขาแจกต้านเหิงร่างใหม่ตัวนี้จริงนะครับ ผมว่าทีมงานน่าจะได้ใจจากผู้เล่นไปแบบเยอะมากๆนะ แล้วยิ่งผมเห็นเพื่อนๆหลายๆคนนะครับ ทุ่มไปกับลูกพี่ไปนอนเยอะ เพชรก็อาจจะเหลือไม่เยอะนะครับ เพราะต้านเหิงถ้าตามตารางเนี่ย มันจะเป็นตัวละครที่มาในเวอร์ชัน3.6 เพื่อนๆ ห่างกันเพียงแค่ 2 เวอร์ชันเท่านั้นนะครับ อ๋อใช่แล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่สำคัญสำหรับใครที่คิดว่าทีมงานเขาจะเอาต้านเหิงมาเป็นตัวแจก แล้วทีมงานเขาจะลดสเปคลงเนี่ย ความคิดผมนะ ปัดตกไปเถอะครับ เพราะเราน่าจะได้เห็นจากอาร์เชอร์กันไปแล้วเพื่อนๆ บอกเลยว่าอาร์เชอร์นะครับเป็นตัวละคร DPS top tier อย่างไม่ต้องสงสัยแน่นอนนะ แล้วประเด็นคือของอาร์เชอร์เนี่ยมันยังมีเซอร์ไพรส์ก๊อก2ด้วยนะ ถ้าเราใช้ตั๋ว ครบ 200 ใบใน patch 3.4 นะครับ ทีมงานเขาแจก Lightcone ของอาร์เชอร์ให้ฟรีๆอีก 1 อันเลยนะ แล้วตรงนี้เนี่ยมันก็เลยทำให้ผมมานั่งคิดนะว่า ทำไมทีมงานเขาถึงเลือกแจกต้านเหิงตัวใหม่นะครับ พอผมลองมานั่งคิดดู อันนี้เนี่ยต้องบอกก่อนนะ เป็นแค่ความคิดเห็นส่วนตัวของผมเท่านั้นเลยนะครับ อาจจะเป็นเพราะผู้เล่นส่วนมาก ตัวละครที่นิยมเปิดกันเนี่ยจะเป็นตัวละคร DPS ไม่ก็เป็นตัวละคร support นะครับพวกตัวละครประสานเนี่ยคนนิยมฮอตฮิตเปิดมาก แต่ตัวละครที่คนไม่ชอบเปิดกันเนี่ยมันก็คือตัวละคร sustain เพื่อนๆผมว่าจริงนะอันเนี้ยพอเพื่อนผมส่วนมากหลายคนเนี่ยถ้าให้ลำดับ priority ในการเปิดนะครับตัวละคร sustain เนี่ยส่วนมากจะอยู่ list ท้ายๆกันเลยนะ แล้วประเด็นคือตอนนี้ถ้าเราลองมาดูคอนเทนต์ end game ช่วงหลังนะบอกเลยว่าแต่ละด่านมอนแต่ละตัวนะครับโคตรโหดเพื่อนๆบอสตบแต่ละทีเนี่ยตัวละครแทบจะแตกเอานะผมว่าตรงนี้นะครับเลยอาจจะเป็นสาเหตุที่ทีมงานเนี่ยเขาคิดที่จะแจกต้านเหิงตัวใหม่ที่เป็นตัวละคร sustain ให้กับผู้เล่นทุกคนนะครับเพื่อที่เราเนี่ยจะสามารถใช้ในการเคลียร์คอนเทนต์ end game กันได้ดีมากขึ้นนะหลังจากที่เปิดตัวละคร DPS กันไปเยอะแล้วนะครับแต่ตรงนี้เนี่ยก็ไม่รู้ว่าใช่เหตุผลที่ถูกต้องหรือเปล่านะก็เพื่อนๆมีความคิดเห็นยังไงนะครับยังไงก็ลองเขียนคอมเมนต์เข้ามาแชร์ความคิดเห็นสนุกๆกันได้นะโอเคครับก็สำหรับคลิปนี้นะครับผมก็มีข่าวมาอัปเดตสั้นๆให้กับเพื่อนๆเพียงเท่านี้นะครับก็ขอย้ำอีกทีนะว่าข่าวในคลิปนี้เนี่ยยังไม่ Official นะเพื่อนๆอย่าเชื่อ 100% นะครับและสำหรับเพื่อนๆคนไหนที่กำลังเปิดลูกพี่ไปนอนนะครับผมก็ขอให้ทุกคนโชคดีนะบอกเลยว่าลูกพี่ไปนอนเนี่ยอย่างที่บอกไปนะครับถ้าเขาแจกต้านเหินจริงถือว่าเป็นอะไรที่ดีมากสำหรับคนที่เปิดไปนอนนะครับเพราะเท่ากับว่าเพื่อนๆจะได้ตัวละคร Best in Slot ของทีมแบบฟรีๆเพื่อนๆก็อาจจะไปวางแผนในการเปิดตัวละคร support เพิ่มเติมนะครับอย่างซันเดย์หรือว่าเซเดด้าที่จะมาใน patch 3.5 กันได้นะครับแล้วก็อีกหนึ่งคำถามก่อนที่จะจากกันนะครับหลายคนก็ถามเข้ามานะครับว่าผมเนี่ยไม่เปิดไปนอนจริงหรอก็ขอตอบเลยครับไม่เปิดเพื่อนๆ <laughs> ถึงแม้ว่าเนื้อเรื่องของลูกพี่ไปนอนเนี่ยจะกินใจผมมากนะแต่บอกเลยว่าผมไม่เปิดครับเพราะผมต้องเก็บไว้ให้ตัวอวยผมก่อนนะครับนั่นก็คือเซเบอร์แล้วก็อาร์เชอร์ครับพอรอบนี้เนี่ยผมว่าผมจะจัดทั้งเซเบอร์แล้วก็อาร์เชอร์แบบเต็ม max เลยนะก็สำหรับคลิปนี้เดี๋ยวผมน่าจะต้องแยกกับเพื่อนๆเพียงเท่านี้แล้วครับสำหรับใครที่ไม่อยากพลาดข่าวสารอัปเดตล่าสุดนะครับยังไงก็อย่าลืมกดติดตามกันไว้ด้วยนะครับแล้วเดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่กับข่าวอัปเดตซุบซิบในครั้งหน้าสำหรับวันนี้เดี๋ยวผมก็ขอตัวลาไปก่อนแล้วเจอกันสวัสดีครับบ๊ายบาย